รายงานการคัดเลือกแบบอย่างที่ดี Best Practice ด้านการเรียนรู้แบบ STEM Education ที่เสริมสร้างความสามารถด้าน Soft Skill สบู่สร้างสรรค์ ปั้นนักคิดนักทำ ด้วย STEM and Soft Skill ที่มาและความสำคัญ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทั้งความรู้ทางวิชาการและทักษะชีวิต เพื่อให้สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสม โดยเฉพาะในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ควรส่งเสริมให้ผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ จากการวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและชุมชน พบว่าเปลือกมังคุดที่เหลือจากการบริโภคและการแปรรูปนั้น มักถูกทิ้งเป็นขยะอินทรีย์ โดยไม่ได้ใช้ประโยชน์ ทั้งที่เปลือกมังคุดมีสารธรรมชาติที่มีคุณสมบัติในการดูแลผิวพรรณ ต้านเชื้อแบคทีเรีย จึงเป็นโอกาสที่ดีในการนำมาใช้เป็นสื่อการเรียนรู้เชิงบูรณาการ ดังนั้น โรงเรียนจึงได้นำแนวคิด STEM Education ซึ่งบูรณาการวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรม ร่วมกับการพัฒนา Soft Skill ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบโครงงาน วัตถุประสงค์ 1. นักเรียนสามารถบูรณาการความคิด STEM ศึกษาในการออกแบบและผลิตสบู่สมุนไพรจากเปลือกมังคุด 2. นักเรียนสามารถทำงานร่วมกันเป็นทีม 3. นักเรียนสามารถสื่อสาร นำเสนอ และอธิบายผลงานได้อย่างชัดเจน 4. นักเรียนเกิดความรับผิดชอบต่อการทำงาน ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และใช้ทรัพยากรท้องถิ่นอย่างคุ้มค่า และ 5. นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง ขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านเขาวังม่าน ได้ดำเนินการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ รูปแบบบูรณาการ STEM ศึกษา เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การทำงานเป็นทีม และสามารถเชื่อมโยงความรู้ไปใช้ในชีวิตจริง โดยมีกระบวนการผลิตนวัตกรรมและขั้นตอนการดำเนินงาน โดยควบคุมคุณภาพด้วยวงจร PDCA ดังนี้ การวางแผนและออกแบบกิจกรรม โดยการศึกษาและวิเคราะห์บริบทของโรงเรียนและชุมชน คัดเลือกหัวข้อ หรือปัญหาในชีวิตประจำวันในท้องถิ่น ที่สอดคล้องกับ STEM ศึกษา เช่น เปลือกมังคุดที่เหลือทิ้งเป็นจำนวนมาก จึงกำหนดหัวข้อ การทำสบู่สมุนไพรจากเปลือกมังคุด การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ STEM Soft Skill ขั้นตอนที่ 1 การกำหนดปัญหา โดยครูยกสถานการณ์ปัญหาในท้องถิ่น เช่น ในการบริโภคมังคุด มักจะมีเปลือกมังคุดที่เหลือทิ้งเป็นจำนวนมาก ที่ถูกทิ้งรวมกับขยะทั่วไป ทำให้เกิดปัญหากลิ่นเหม็น และแมลงรบกวน ขั้นตอนที่ 2 การศึกษาและสืบค้นข้อมูล โดยครูแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มๆตามความสนใจ นักเรียนจะได้รับบทบาท นักเรียนแต่ละกลุ่มค้นคว้าคุณสมบัติของเปลือกมังคุด เช่น มีสารแซนโทนที่มีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย ลดการอักเสบ ขั้นตอนที่ 3 ออกแบบแนวทางการทำสบู่ โดยนักเรียนระดมความคิด ออกแบบขั้นตอนการผลิตสบู่จากเปลือกมังคุด เชื่อมโยงความรู้ STEM ศึกษา ขั้นตอนที่ 4 การปฏิบัติและทดลอง นักเรียนทำการทดลองตามขั้นตอนที่ออกแบบ แต่ละกลุ่มอาจจะมีสูตรหรือแนวคิดต่างกัน เพื่อเปรียบเทียบผลลัพธ์ เช่น บางกลุ่มทำสบู่ก้อน บางกลุ่มทำสบู่เหลว การทดสอบและปรับปรุง ทดลองใช้สบู่ที่ผลิต ประเมินคุณภาพ หากพบข้อบกพร่อง นักเรียนปรับปรุงสูตรและขั้นตอนการผลิต การตรวจสอบและประเมินผล ขั้นตอนที่ 6 การนำเสนอผลงาน นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานในรูปแบบนิทรรศการ การปรับปรุงพัฒนา ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปผลว่าโครงการสบู่จากเปลือกมังคุดสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ในระดับใด ทบทวนว่าผู้เรียนได้พัฒนาทักษะ STEM ศึกษาและ Soft Skill หรือไม่ ผลที่เกิดกับผู้เรียน ด้าน STEM ศึกษา นักเรียนสามารถบูรณาการความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ศึกษาคุณสมบัติของเปลือกมังคุด เข้าใจหลักการเทคโนโลยีและวิศวกรรมในการออกแบบและผลิตสบู่ ฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์ผ่านการคำนวณสัดส่วน ส่วนผสม อัตราส่วนการผสม และต้นทุนวัตถุดิบ ได้เรียนรู้การทดลอง สังเกต การบันทึกผลการทดลอง และปรับปรุงสูตรสบู่ ตามผลลัพธ์ ด้าน Soft Skill นักเรียนรู้จักแบ่งบทบาทในกลุ่ม และช่วยเหลือกันแก้ปัญหา สื่อสาร นำเสนอผลงานต่อเพื่อน ครู และชุมชน ผลที่เกิดกับสถานศึกษา ครูสามารถจัดการเรียนรู้รูปแบบ STEM Soft Skill ได้อย่างเป็นระบบ โรงเรียนมีตัวอย่างกิจกรรมเชิงปฏิบัติที่สามารถนำไปใช้หรือขยายผลได้ การวัดและประเมินผล ประเมินจากชิ้นงาน ความถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ ความสวยงาม ความสร้างสรรค์ของผลิตภัณฑ์ การใช้งานได้จริงและเกิดประโยชน์ต่อผู้ใช้ ปัจจัยที่สนับสนุนให้ประสบความสำเร็จ ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ในการสนับสนุนการทำงาน เปิดโอกาสให้บุคลากรได้แสดงศักยภาพ ครูและทีมงานมีความรู้ ความสามารถ และทัศนคติเชิงบวก การเผยแพร่แบบอย่างที่ดีของสถานศึกษา เผยแพร่ผลงานในงานนำเสนอ Best Practice 1 โรงเรียน 1 อาชีพ กิจกรรมสบู่มังคุดน้ำผึ้ง BKWM เผยแพร่ผลงานกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา เผยแพร่ผลงานในงานนำเสนอ Best Practice ด้านการสอนทักษะที่ใช้ได้ในชีวิตจริง เพื่อสร้างรายได้ Learn to Earn เผยแพร่ผลงาน นวัตกรรมจากทรัพยากรท้องถิ่น สู่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เข้าประกวดในโครงการประกาศความสำเร็จและความร่วมมือในการขับเคลื่อนเมืองแห่งการเรียนรู้ สู่เมืองสร้างสรรค์ ซอฟต์พาวเวอร์ ในเขตพัฒนาพิเศษ ภาคตะวันออก มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์